Bleach Brave Souls burn the witch。
ああ、おとなしく見てろよ。あっ、よらっ、えっと。こんな傘なら悪くねえな。
綺麗。いってらっしゃい。こういう衣装は初めてですけど、どうでしょう？
かわいいね、お寿司ちゃん。おっと、あおいで。なんで漢字で寿司って書いてあるんだよ。お寿司ちゃんの名前だね。
Bleach Brave Souls。
ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับไม่ได้กันในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็จะมาสรุปกาชาต้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะผม ก็คือกาชา Burn the Witch นะผม Japanese Parasol Version นั่นเองนะครับ โอ้โห เปิดตัวได้อลังการสุดๆเลยนะสำหรับ Burn the Witch ที่เขาประกาศมาตั้งแต่ต้นปีเนาะ ก็สวยๆ งามๆกันทั้งนั้นนะผมสำหรับพี่บรูโน่ของเราก็มารอบที่สองแล้วนะ แล้วก็กับการนับหนึ่งใหม่ของเบลโก้และน้องโอซูชิจัง แล้วก็เมซี่นะครับ อืม ก็ก็ดีนะผม แต่ผมไม่ดีหรอกนะ เพราะว่าผมไม่มีเพชรนะ ไม่มีเพชรที่จะเปิดแม่งอะ่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงไปนะผม สิ้นเดือนนี้ผมเปิดแน่นอนนะผม น่าจะสอง ไอ ดี นะผม ที่ไม่ใช่ ไอ ดี หลักผมนะนะ <laughs> ไอ ดี หลักผมนี่น่าจะเรียบร้อยนะผม เพราะว่าผมแอบไปเปิดตู้ที่ผ่านๆมาเยอะมากเลยนะ แล้วผมไม่คิดไงว่ามันมันจะเป็น Burn the Witch ไง แล้วแล้วมาตกเป็น Burn the Witch ผมทายว่าเป็นเทศกาลนะ ผมทายกับเพื่อนช่องไอมัด ผมทายกัน ผมทายว่าเทศกาลมันทาย Burn the Witch ถูกกันคนละครึ่ง <laughs> เอามารวมแม่งกันเนี่ย <laughs> แย่เลยผมผมนี่เห็นหน้านี่ผมใจสั่นเลยตึกตักตึกตักโอ้โหโอ้ก็ก็สำหรับกาชาตู้นี้นะผมก็จะมาในวันที่สามสิบเมษาเนาะก็บ่ายสองเวลาเดิมนะผม step แรกฟรีนะ ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะวันนี้ก็ ในเกมมันไม่มีอาบินะผมก็เลยย้ายมาทำในนี้แทนเนาะผมก็ทำอาบิเวอร์ชันแปลไทยมาให้ดูด้วยนะผม อ่ะเราก็ไปดูตัวละครกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับตัวแรกนะผม เจ้าเบลโก้ กับน้องโอซูชินะครับผมอือน้องหมาโอซูชิน่ารักมากนะ อ่ะมาดูตัวละครกันเลยนะผมเจ้าเบลโก้นะผมเป็นสาย skill ระยะไกลเนาะ มีความแรง skill อยู่ที่แปดร้อยหกสิบเนาะ แล้วก็เป็นผู้สังหารควินซี่แล้วก็มนุษย์เนาะ มีลิงก์เป็นลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะอู้ อาบิ เอ้ยอาบีอะไรอ่ะเอาเอา skill ติดตัวก่อน skill ติดตัวเนาะ skill ติดตัวเป็น Sharpshooter นะผม แล้วก็จะมีเก้าพริบตาบวกสอง มี skill กว้างขึ้นยี่สิบเปอร์ อาบีก็จะเป็นตีปกติแรงขึ้นยี่สิบ skill แรงขึ้นสี่สิบ hit ultimate skill บวกอีกหนึ่ง hit skill บวกอีกหนึ่งเพิ่มโอกาสการติดสถานะห้าวิ แล้วก็ถ้าติดสถานะ skill แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับสีม่วงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ drop น้ำหอมเล็กและใหญ่อย่างละห้าแล้วก็ drop หยดน้ำสีม่วง สามสิบนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว drop ขนาดแท้เลยนะ ส่วน pattern skill ก็ค่อนข้างดีนะ เป็น แบบ skill หนึ่งก็ไปข้างหน้านะผม skill สองก็ รวบเข้าหาตัวแล้วก็ผลักออกไปเนาะเหมือน อิจิโกะไว้อิจิโกะเอ่อของกากาโซเซตี้ที่เพิ่ง เอ่อได้ไอ้ดาวแดงไปเนาะ ก็ตัวนี้ก็เหมาะมากสำหรับลงดันน้ำหอมใหญ่นะครับผมไปยืนให้เขาเนาะไปยืนให้พวกตัวแบกทั้งหลายเขาฟาร์มนะ หรือว่าจะไปลงหอก็ได้เพราะว่ามันมี killer เป็นควินซี่แล้วก็มนุษย์เนาะแล้วก็ดันประเภทน้ำหอมอื่นๆที่มีแบบมนุษย์กับเอ่อพวกควินซี่แทรกอยู่เนาะก็สามารถเอาไปลงใช้ได้นะครับผม ก็โอเคนะสำหรับ บาโก้ก็เปิดมาได้ค่อนข้างสวยเนาะมี skill ที่ค่อนข้างสวยงามนะ ทั้งสามตัวนี้ skill สวยงามหมดเลยแล้วก็ที่เหมือนกันอีกก็คือลิงก์เป็นลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามตัวนะครับ แล้วก็จะมีไอตัวนี้นะเป็นตัว แล้วก็มี สถานะด้วยเนาะมีสถานะ ติดมาอีกสองสถานะเลยนะสำหรับเจ้าตัว อ่าบาโก้นะมีสถานะ น่าจะเป็นสถานะอ่อนแรงกับลูกกินนะครับผม แล้วก็ ultimate skill มีชุบให้เพื่อนด้วยนะครับผมชุบให้เพื่อนแล้วก็ให้ตัวเองเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีอีกตัวหนึ่งเนาะ เอาไว้ลงหลายๆอย่างได้นะครับ ตัวต่อไปนะก็เป็น เจ๊เมซี่ของเรานะ อู้สวย สวยงามมากนะ <laughs> โอ้โห ผมเป็นคนชอบดอกซากุระแล้วไง แล้วก็ตัวนี้ทำมา อวยดอกซากุระมากเลย ทั้งสามตัวนี้คือแบบซากุระหมดเลยนะ เป็นว่าเป็นเทศกาลร่มเนาะ โอ้โห ชอบมากเลย ชอบไอเทศกาลนี้ผมชอบเทศกาลนี้สุดแล้วไงเนาะ ก็สลับเจ้าเมซี่เป็นสาย skill ระยะไกลเนาะ มีความแรง skill อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสี่ เป็นผู้สังหารตัวไร้สังกัดแล้วก็หน่วยศูนย์นะครับ ส่วนลิงก์ก็ลด cooldown สิบสอง เปอร์อย่างที่บอกไปนะครับ skill ติดตัวก็จะเป็น Sharpshooter เนาะ แล้วก็จะมี ก้าวพริบตาบวกอีกหนึ่ง แล้วก็ skill กว้างขึ้นอีก ยี่สิบ เปอร์นะ คล้ายๆกับเจ้าตัวบอโก้เลยนะ แต่แค่ลดก้าวพริบตาลงมาอีกหนึ่ง ส่วนอาบิก็จะเป็นตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบ skill แรงขึ้น สี่สิบ ultimate skill แรงขึ้น สี่สิบ hit skill บวกสอง เอ่อ ลดพลังป้องกันตอนใช้ ulti เนาะ แล้วก็จะมี เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก ห้า วิ แล้วก็ทั้งทีมสายสีฟ้าลด cooldown skill ลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับเจ้าตัวอิจิโกะสีเขียวควินซี่ที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ เป็น buff ทีมเนาะ แล้วก็จะมี ถ้าทำสถานะใส่ศัตรูได้ก็เพิ่มความแรง skill อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่มเพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูที่ติดสถานะช็อตแล้วก็อ่อนแรง เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว auto โคตรเก่งอีกหนึ่งตัวนะครับ pattern skill นี่จะเป็นแบบเบียคุยะ ห้า ปีเลยนะครับ แต่แค่เพิ่มความกว้างของ skill หนึ่งมานะ ถ้าเทียบได้ก็คือลองไปดูที่ตัวอย่างของวิดีโอนะเขาทำมาแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอาใส่มาในวิดีโอนี้เนาะไม่เป็นไรแล้วกันอ่ะ เพราะว่ามันมันมันจะเลยอีกวันหนึ่งแล้วไง <laughs> ผมทำไอ้ตัวนี้ก็ช้ามากแล้วนะ <laughs> ก็ก็เป็นตัวที่ auto ดีอีกตัวหนึ่งนะผมผมแนะนำเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ใครที่ยังไม่มีตัว auto นี่คือต้องมีนะตัวนี้เก่งมากนะครับ น่าจะขึ้น tier S หรือ เอส เอส ได้สบายสบายเลยนะสำหรับเจ้าเมซี่นะครับ ก็โอเคนะ ก็ไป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 เป็นตัวแบกแทนแล้วกันแทนไปแบกไปแบกหลาย หลายตัวนะไปแบกพวก เอ่อโนเอล น้ำหอมเงี้ยแบกแบกหลายหลายหลาย ๆ ที่ได้นะผม ถ้าปันทัดห้านี่โคตรเก่งเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงเลย ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีๆเนาะ auto ดีๆ นะครับผมแล้วก็งามด้วยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะผมเป็นเจ้าบรูโน่นั่นเองนะ ตัวนี้นี่ เป็นตัวสถานะอ่าได้เอ่ออาบิใหม่ด้วยนะครับก็เอ่อก็เป็นไงก็ไปดูเนาะเป็น เจ้าบรูโน่นะครับผมเป็นตัวสาย skill ระยะประชิดเนาะ มีความแรง skill อยู่ที่แปดร้อยหกสิบแปดนะผมเยอะที่สุดในบรรดาสามตัวนี้แล้วนะครับ ผู้สังหารเป็นฮอลโลแล้วก็เอสปาดาลิงก์เป็นล็อกคูดาสิบสองนะ skill ติดตัวก็จะเป็นมาลาเดอร์แล้วก็ก้าวพริบตาบวกสองแล้วก็มีก้าวพริบตาไกลขึ้นด้วยนะ เจ้าตัวบูโน่นี่จะเพิ่ม ก้าวพริบตาไกลขึ้นมาเนาะ แต่ทุกตัวนี่มีทะลุเกาะและ barrier กันหมดเลยนะครับเป็นตัว พี วี อี ที่ดีกันทั้งสามตัวเลยนะครับ Ability ก็จะเป็น skill กว้างขึ้นยี่สิบกันสถานะทุกสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill แรงขึ้น สี่สิบ ultimate skill แรงขึ้นสี่สิบนะ hit skill บวกอีกสองเพิ่มโอกาสการติดสถานะอีกห้าวินะผมดูแค่ ซีกซ้ายนี่คือ พี่แกเก่งแล้วนะไปดูซีกขวาเนี่ยคือโอ้โห เวอร์ไปไหนอะ มี stack gauge นะผมที่เหมือนอิชิดะอูริวแล้วก็ไอเซนโซซุเกะนะผมที่มันจะมีหลอดด้านล่างนะครับผมเป็นเพิ่ม buff เพิ่มอะไรต่างๆเนาะ โดยเจ้าตัวบูโน่นี่ก็ไม่ธรรมดาตั้งแต่เริ่มเลยนะผมก็คือได้ เริ่มหลอดเกจมาเลยตั้งแต่เริ่มด่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมยกเว้นใน P พี วี พี ที่จะไม่มีนะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เกจเพิ่มขึ้นก็จะมี heal สามสิบมีลด cooldown สามสิบ skill แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวอร์มากนะถ้าถ้าพี่แกติดเกจนี่คือพี่แกโคตรเก่งเลยนะเก่งแบบเวอร์เลย นะมันจะมีใครเวอร์ไปกว่าพี่แกอีกแล้วอ่ะ ก็มีแค่ไออิชิดะอะแต่อิชิดะมันไม่มีเอ่ออันนั้นไง sharpshooter ไง ไอ้นี่นี่คือมีหมดเลย สิ่งที่ต้องการคืออยู่ในนี้หมดเลยมีการสถานะอีกอ่ะโอ้โหมึงจะไม่ดีไหมล่ะตัวนี้ auto ยังได้เลยถ้าพ่อมีกันสถานะน่ะไปยืนบ่อนี่สบายเลยแต่ว่ามัน auto อาจจะไม่ดีเท่าเจ้าเมซี่นะแต่ว่าอันนี้ก็ยัง auto ได้อยู่นะครับผม ไม่เหมือนกับเบลโก้นะเบลโก้นี่ auto ไม่ค่อยได้นะผมจากที่ผมดูนะ เออบูโน่นี่ auto ได้อยู่พอพอไหวนะ อารมณ์ skill นี่คล้ายๆกับอิจิโกะ artwork นะตามที่ในกลุ่มเขาว่ามานะผมก็ไม่กล้าไปเถียงเขาละกันนะเขาน่าจะอ้างอิงมาจากอ่าโซเด็กแหละ ก็ก็ผมเชื่อก็โซเด็กก็ผมก็เชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าโซเด็กเขาทำมานานมากเนาะ ก็ skill ที่ผมดูนะเป็น skill หนึ่งก็เป็น beam ไปข้างหน้า skill สองก็เป็นไปข้างหน้าเหมือนกันแต่กว้างมากนะผม skill สามก็ทางจอเหมือนเดิมแล้วก็มีติดสถานะเป็นอ่อนแรงเนาะ อืมก็เก่งนะครับผมสามตัวนี้ไม่มีตัวไหนไม่เก่งเลยสักตัวนะ แต่ละตัวมีหน้าที่ของมันและก็จะมีความเก่งในแต่ละระดับของเขานะครับเก่งทุกตัวนะ อืมแต่ไม่มี พี วี พี นะดีดีละถ้าถ้ามี P ถ้ามี พี วี พี นี่ผมผมเกมเลยผมบอกแค่นี้แหละ <laughs> โอ้โหผมอุตส่าห์ยืนตึง พี วี พี มาได้นานมากตอนนี้โอ้โห จะไม่ไหวเอานะแค่นี้ก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะสลับสามตัวนี้นะผมต้องเปิดนะครับผมยังไงก็ต้องเปิดกับทุกคนนะโอ้โหตัวดีขนาดนี้คุณจะไม่เปิดได้ไงอ่ะแถมเป็นตัว collab ของเจ้าของค่ายเดียวกันอีกนะโอ้โห service ของอาจารย์คุโบะนะโอ้โห ไม่เอาก็ ไม่ใช่แล้วนะเออ ส่วนข่าวอื่นๆก็จะมีเปิดกาชาฟรีทุกวันนะผมการันตีห้าดาววันสุดท้ายเหมือนเดิมเนาะ ก็สามตัวใหม่ก็จะมีเนล drop น้ำหอมมีไอเซน ตีกิวแล้วก็จะมีกริมจอนะโอ้ก็ก็โอเคนะครับ ก็มาเปิดกันทุกวันนะเสียดายของนะโอ้โหมันอุตส่าห์แจกมาให้ขนาดนี้แล้วเนาะ ส่วน ตู้อื่นก็จะมี Split R Forever เจ็ด ที่ มันจะ rerun มาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่แต่มาแน่นอนในอนาคตเนาะเดี๋ยวก็มานะครับผมประมาณไม่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ในแหละผมว่า ก็ใครเปิดก็เปิดได้นะผมตัวมันยังเก่งอยู่นะพอใช้ได้นะผมแต่ไม่ได้เก่งแบบทะลุ tier นะไม่ได้เหมือนโทชิโร่นะก็ก็อยู่ tier A ไปจนถึง S ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีดันใหม่นะผมเริ่มวันนี้สี่ทุ่มนะครับผม ผมลงคงจะจะจะห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแหละอ่ะเอาเอาเป็นว่า เริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดนะผมตอนสี่ทุ่มนะครับใครใครไม่ลงก็ไปลงกันได้เนาะดันง่ายมากนะผมลงมาแล้ว โอ้โหดันแบบง่ายมากต้องลงทุกวันนะมันมันจะได้ เอ่อหยดน้ำน้ำหอม อ่าคัมภีร์ต่างๆได้ได้หมดเลยนะผมยกเว้นน้ำหอมใหญ่นะที่ไม่ได้นะก็ได้ตามที่ภาพมันเห็นนี่แหละนะ หนทางสู่พละกำลังนะครับผมลงได้ห้าครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็มี อ๋อ raid บอสเนาะ raid บอสฟิตบน นะครับผมบอสตัวที่สองของเกม rerun นะครับผมมาวันที่สามสิบบ่ายสองนะครับผมเพชรฟรีร้อยเพชรเลยนะ raid ธรรมดานะครับผมเล่น ครบกี่เหรียญนะแปดร้อยหรือเปล่าน่าจะแปดร้อยเหรียญนะผมได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับก็ไปลงกันได้ไม่ยากตัวนี้กระจอกมากนะมันเป็น pattern บอสตัวแรกๆของเกมนะผมไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับข่าวสาร เนาะไม่มีอะไรมากนะผม อาจอาจข่าวอาจจะมาลึกๆอีกก็น่าจะวันที่ ยี่สิบ เก้า สามสิบนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงสามสิบผมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาเพิ่มให้ละกันเนาะ เออ สำหรับตู้นี้ทุกคนต้องเปิดนะเพราะว่ามันมี Burn the Witch ทุกตัวในตู้นี้นะครับเพราะว่าหลังตู้ก็มี Burn the Witch ทุกตัวเลยเนาะ ผมลืมบอกไปนะผมไม่ได้เอารูปขึ้นมาด้วยนะ <laughs> ลืมนั่นแหละ ก็ใครต้องเปิดนะมันมันมีตัวน้ำหอมตัว นี่ด้วยแล้วมันเป็น limited นานๆทีมาครั้งไม่ใช่มากันบ่อยๆนะสำหรับ Burn the Witch นะต้องเปิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper นะผมผมจะเปิดแน่นอนนะผมเจอกันวันที่สามสิบนี้นะผมไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
Bleach Brave Souls burnthewitch。
ああ、おとなしく見てろよ。あっ、よらっ、えっと、んこんな傘なら悪くねえな。
綺麗。いってらっしゃい。こういう衣装は初めてですけど、どうでしょう？
かわいいね、お寿司ちゃん。おっと、あおいで。なんで漢字で寿司って書いてあるんだよ。お寿司ちゃんの名前だね。
BleachBraveSouls。